คือวันนี้นะครับผมอยากมาเล่าเรื่องเรื่องนึงนะ อันนี้ก็เวลานานแล้ว ผมไปดูรายการโหนกระแสมาของพี่หนุ่มกรรชัย คือไม่ได้นอนเลยจนตอนนี้ประมาณตีสี่ อ่ะให้ดูเลยตีสี่สามสิบเอ็ดนะ เพิ่งดูรายการโหนกระแสจบที่จริงลงไปเก้าชั่วโมงที่แล้วแหละ เป็นเรื่องของอ่าคุณจั๊กกะบุ๋มนะครับ ดาราดังด้วยนะบอกไว้ก่อน แล้วก็แม่ปูนาฟ้าใสนะครับผม คลิปนี้ผมขอตามตรงเลยขอบอกเป็นภาษาไทยแล้วก็อีสานปนกันนี่แหละครับผมเป็นเอกลักษณ์ของผมเอง คือผมฟังแล้วทั้งสองฝั่งนะ ผมไม่ได้เข้าข้างใครพูดตามตรง ผมพูดเป็นแบบตามความเป็นจริงแล้วก็เป็นกลางเลย คือคุณจั๊กกะบุ๋มนี่นะ พูดและฟังไม่ขึ้นเลยพูดตามตรงเลยนะ ฟังไม่ขึ้นนะครับผม คือการที่คุณไปเป็นหนี้ใครไม่ว่าจะเป็นค่าสินค้าหรือไปยืมหรืออะไรก็ตามแต่ คุณจะมาใช้เหตุผลใช้ข้ออ้าง เรื่องของส่วนตัวของคุณว่าอ้างว่าคุณเป็นหนี้รายวันอย่างนู้นอย่างนี้เท่านู้นเท่านี้ แล้วคุณต้องเอาเงินไปจ่ายรายวันก่อน และก็ไม่มีมาให้คนนู้นคนนี้ มันฟังไม่ขึ้นนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นหนี้ใครก็ตามนะ คุณเป็นหนี้เขาแล้วคุณก็ต้องจ่าย คุณไม่จำเป็นต้องพูดไปเรื่อย พูดแถ อ่ะขอใช้คำนี้เลยแล้วกัน สิ่งที่คุณพูดมันเหมือนเป็นการแถและก็เป็นข้ออ้างไปเรื่อยครับ ในการที่จะไม่จ่ายหนี้เขา ถึงคุณจะบอกว่าคุณไม่ได้มีเจตนาว่าจะไม่ใช้หนี้ ไม่ได้มีเจตนาว่าจะไม่หนีไม่อ่าอะไรนะ ไม่หนีไม่จ่ายอะไรอ่ะ แต่การกระทำและคำพูดของคุณที่พูดออกมาในรายการนี้มันบอกถึงอารมณ์และก็นิสัยของคุณได้หลายอย่าง อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวผมนะครับ ผมไม่ได้มีอคติอะไรกับคุณ แต่ผมมาดูรายการนี้มันอดที่จะไม่พูดไม่ได้ครับ คือมันแบบค้างคาใจอยากมาระบาย และอยากให้ทุกคนถ้ายังไม่ได้ไปดูนะ ถ้าไม่เชื่อนะ ลองเข้าไปดูตามผม รายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรชัยนะ ตอนแรกผมก็งงกับคดีนี้ ผมเห็นแชร์เต็มหน้าเฟซไปหมดเลยว่าเกี่ยวกับอะไร เงิน สองแสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อย อะไรเนี่ยครับ ตอนแรกผมไม่เข้าใจข่าวหรอก แต่ผมเอะใจ คือเห็นมันแชร์เยอะมากใน Facebook และก็แพลตฟอร์มอื่นๆ ผมก็เลยเข้ามาดูรายการโหนกระแส และพอฟังไปฟังมาเหมือน คุณจั๊กกะบุ๋มแบบพูดแล้วมันดู คุณจะพูดว่าไม่ใช่ข้ออ้าง ไม่ใช่ข้อแก้ตัว แต่จากหลักการที่ผมเป็นท่านผู้ชมคนหนึ่งนะ ผมก็เป็นท่านผู้ชมคนหนึ่งและเป็น เอฟ ซี พี่ด้วย เอ่อ เคยติดตามพี่ด้วย แต่ผมมาดูรายการนี้ขอเลิกติดตาม พูดตามตรง คือคำพูดของพี่มันดูฟังไม่ขึ้น ไม่ใช่แค่ผมคนเดียว ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูคลิปผมอยู่ พอได้ไปดูคลิปพี่ในรายการโหนกระแส ผมเชื่อว่าทุกคนก็ฟังคำพูดของพี่ไม่ขึ้น คือพูดพี่จะพูดว่าไม่ได้แถไม่ใช่ข้ออ้าง คือจะทยอยให้เรื่อยๆ คือ คนแบบพี่พูดอ่ะ พี่ก็พูดได้ทยอยให้เรื่อยๆ แต่การกระทำและสิ่งที่พี่ทำให้เขาเห็นมันไม่ใช่ในตามคำพูดของพี่ พี่ไม่คืนให้เขาเลย และเขาได้ตามทวงเรื่อยๆ อ่าการที่เป็นเจ้าหนี้อ่าถ้าสมมติผมเป็นเจ้าหนี้และมีลูกหนี้ไม่คืนเงินผมผมก็ต้องทวงเรื่อยๆหมายถึงทุกๆคนหรือใครก็ตามที่เป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้กันการที่คุณไปยืมเงินหรือไปเอาอะไรสินค้าเข้ามาแล้วบอกว่าจะเอาเงินให้อะไรส่งกันไปอะไรประมาณนี้ คุณก็ต้องมีความซื่อสัตย์มีความเป็นสัจจะในคำพูดของคุณนี่คุณพูดอะไรไว้ตกลงอะไรกันไว้คุณก็ต้องทำตามนั้นไม่ใช่คุณจะแถไปเรื่อยแต่วนอยู่แต่กับเรื่องเป็นหนี้รายวันรายวันอะไรเนี่ยผมดูรายการนี้ดูมา รายการนี้สองชั่วโมงกว่าผมดูประมาณช่วงตีสองนิดๆน่ะจนตอนนี้ตีสี่แล้วผมยังไม่ได้นอนเลย เกาะติดมาก <laughs> บอกเลยดูและฝั่ง พี่หนุ่มกรรชัยและก็ฝั่งพี่ทนายเขานะพูดได้ใจมากผมขอพูดเลย อันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างหรืออะไรใครนะคืออันนี้ดูจากความเป็นจริงและจากเนื้อหาในโหนกระแสในข่าวคือความเป็นจริงผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายคนนะครับที่ดูข่าวนี้ ผมเชื่อว่าหลายคนก็คิดเหมือนกันนะว่าฟังคำพูดของฝั่งจั๊กกะบุ๋มไม่ขึ้นและผมก็เชื่อว่าต่อไปนี้คุณจั๊กกะบุ๋มอาจจะไม่ได้เกิด อ่าอันนี้ไม่ได้เกิดไม่ได้หมายถึงว่าแช่งให้ตายอะไรนะอันนี้ขออภัยนะครับคืออาจจะไม่ได้เกิดในวงการไม่ว่าจะเป็นนักร้องตลกอะไรก็แล้วแต่เออผมเชื่อว่าอาจจะไม่ได้เกิดแหละไม่ว่าแค่เรื่องนี้หรอกการค้าขายคุณก็อาจจะไม่ได้ไปต่อแล้วแหละ ต่อให้คุณจะมาอ้างนู่นอ้างนี่ก็ตามคือการกระทำของคุณมันดูย่ำแย่มันดูเกินไป และคุณนา นี่คุณแม่ปูนาเนี่ยครับเขาก็ตามอะไรต่างๆคุณก็ยังไม่มีความคิด คุณดูเหมือนไม่มีความเป็นคนในตัวของคุณนะครับคือก็ฝากคลิปนี้ให้ทุกคนลองพิจารณาดูด้วยนะวันนี้ก็มีอะไรมากขอมาระบายนิดนึงแล้วก็ฝากถึงคนที่เป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นของใครก็แล้วแต่ให้คุณมีจิตใต้สำนึกให้ดีกว่าคุณจักรบุ๋มหน่อยนะครับผมขอบคุณมากก็ลองไปคิดดูนะครับใครยังไม่ดูก็เข้าไปดูเต็มๆได้นะผมในรายการโหนกระแสบางทีผมอาจจะพูดผิดพลาดหรืออธิบายไม่ถูกต้องบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามันใจสั่นๆร้อนๆรนๆอยากพูดนะครับผมก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผมก็ฝากทุกคนด้วยลองเข้าไปดูและจะได้รู้ว่ามันเป็นอย่างที่ผมพูดไหมและมันแบบเป็นข้ออ้างเป็นการแถการอะไรเยอะเกินไปไหมให้เข้าไปดูกันเองดีกว่าครับผมจะได้เข้าใจขอบคุณครับ